เดี๋ยววันนี้เราจะไปจับกบ
แล้วก็กลับบ้าน
<laughs> แต่มีเด็กกลัวกบ
ไม่ได้กลัวเกลียด
วันนี้จะไปจับกบนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากแล้วก็
โอ้เสียบตา
เดี๋ยว จะไปจับกบกัน ตอนนี้มีชาวบ้านเขาลงมาจับกบกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่า เนี่ยได้ยินเสียงไหม
อวบอวบ
ไป เดี๋ยวเราจะปิดไฟเพื่อที่จะให้เห็นว่า กลางทุ่งนาเนี่ยมี คนแสงไฟนี่คือคนที่จับกบนะครับ
เรือซาเล้งเนาะ
ปั๊บนี่ เห็นไหม
ไม่เห็นทางนะครับ โอ้โทรศัพท์ไปแล้ว
ได้ปะ
น้ำได้เลยวะ
เอฟไอ้เหี้ยอึ้งวะ
อยู่เพื่อนเขาก็มีเด้
อะดอ
คุณลุงมันอยู่ในน้ำจะมีเด้
เขียดน้อย เห็นปะ
อยากกลับบ้าน
นี่
ผมอยากกลับบ้าน
ได้ไหมได้ไหมไปเดี๋ยวไปก่อนเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไปก่อน
เกือบครึ่งตัว
เร็วเดี๋ยวไปก่อน เร็ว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  โดดโดดโดด
ตะคุบเลย
โดดโดด โดดเลย คุบสองมือเร็ว เห็นมั้ยน่ะ ตัวอะไรวะ
เท้าหาย
เจอไหม
เห็นรองเท้าไหม
ไปทำไรเมื่อกี้
เฮ้ยลงมาดิ
แมว
รองเท้ารองเท้ารองเท้า
เร็ว
ทำไมไอ้นี่คือนาปะ
โอ้เอ้ย แต่เรื่องเรื่อง
เฮ้ย
อุ้ยเยอะอย่างนี้
โอ้ยงู
ฮะ
ใช่
กบ
โอ้บ่โอ้ฮะ
โอ้ตาเลย
โอ้มันคืออะไรสิที่เขาเรียกอันนี้อายุวันเอาบ่
ว่าเอา จับอะไรเด้อแค่วันนี้ ไปกับอะไรเนาะ
กบแค่ตี
หางเหี้ยว่าเนื้อมุดเลย
จักโตนี่
พ่ออยู่สองคมบ่ได้แยกคม อยู่ข้างไกล
โทรศัพท์ไปแล้ว